ก็พิกัดชาวนานะครับ ก็เอาสั้นๆนะครับว่าแค่นาทีเดียวก็ห้องที่ผมอยู่นี่ก็เป็นห้องเรียนนักธรรมนะฮะ ก็ได้อ่านคอมเมนต์ก็น่าจะรู้นะ พอดีผมนอนจากชั้นบน แล้วก็มานอนที่กุฏินี้ตอนนั้นรกมากนะฮะ ความรกเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกฝั่งให้ดู อันนี้ก็จัดสถานที่ไว้แล้วนะฮะ แล้วก็นอน นะครับ แล้วผมก็เอาชุดหนังสือมากั้น กั้นห้องไว้นะฮะ กั้นไว้ คือมันมีปัญหาอยู่ฝั่งด้านนู้นนะฮะ ฝั่งด้านนู้น คือเคยมีเณรนอนอยู่แล้วก็เลิกผ้าห่มเณรเลย นะฮะ ถ้าขึ้นต้องต้องปีนขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ปีนขึ้นมาแล้วก็จะเป็นฝั่งทางด้านนู้นนะ นะครับ ผมจะลงเก้าอี้ไว้นะฮะ กลัวแบบ น้องเขาไม่อยู่แล้วเขาแบบนั่งอยู่กลางคืนเนี่ยผมจะตกใจมากนะฮะ ห้องก็จะออกก็คือเป็นห้องหนังสือนะฮะ ที่มีปัญหาคือตรงข้างๆเก้าอี้นะฮะ คือแรกที่เจอก็คือแบบ กดคอพัดลมเล่นนะฮะ แกลกแกลกกดลงนะฮะ กดลง แล้วก็กดขึ้น พอฝั่งทางนู้นไม่มีใครอยู่ หน้าก็อยู่นู้นนะฮะ กุฏิหลังนู้นนะฮะ ไม่มีใครอยู่เลยทั้งแถบเป็นห้องเรียน แต่ก็ไม่มีคนอยู่นะ นี่ครับพัดลมตัวนี้ครับ เจ้าปัญหาตัวนี้นะฮะ ตัวนี้แหละ ที่ผมเจอคืนแรกเนี่ย อย่างนี้เลย เนี่ย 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 กดขึ้นกดลงเสียงมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กอย่างเงี้ย แล้วก็กดสายอย่างเงี้ย นะ ก็ไม่มีอะไรฮะ แต่เมื่อคืนนี้ก็ นอนอยู่ก็ ไม่ได้ละเมอนะ แบบเหมือนมีใครจับแล้วก็อย่างเงี้ย เออ ก็หลอนดีนะ ก็มีเพื่อนอยู่ก็โอเค เดี๋ยวก็บอกเขาแล้วว่าบวชเป็นพระแล้วจะสวดมนต์ทำวัตรไปให้นะฮะ ก็โอเคครับ แค่นี้แหละครับ